อิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปทายะเตวิสะสังวัตรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัตระ สหัสสานิอาติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะทุสยิกายมาสัสสะ สัตมังทินังวารวเสนะปนะสุกรวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสัลลเขตภา ติ สุภานมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระวิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,523 พรรษา ปรัตยุบันสมัยพฤศจิกายนมาสทินที่7วันศุกร์วันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปโลกัสมิงปริทาโหนติปานินันติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ปุญญาภิกถาเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานะบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันแรม14ค่ำเดือน11วันนี้ในการในเทศกาลนี้ เป็นเวลาการที่จะทอดผ้าพระกฐินทานเหตุฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพ จะได้นำมาเรื่องราวของบุญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปุญญานิปโลกัสมิงปริทาโหนติปานินัง ซึ่งแปลเป็นใจความง่ายๆว่าบุญกุศลย่อมมาทำบุคคลให้มีความสุขต่อไปในภายภาคหน้า รวมความมีว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ทรงเสด็จประทับอยู่ในพระคันธกุฎีมหาวิหารอันเป็นวิหารที่นางวิสาขาวมาสิกา สร้างถวาย ตั้งอยู่ในเขตแห่งเมืองพาราณสีคือเมืองสาเกต เป็นเขต พระราชฐานของพระราชามีนามพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ เวลานั้นเวลาก่อนที่จะเข้าพรรษามีภิกษุชาวปาถา30 รูป ตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองสาเกตอันเป็นเขตของเมืองพาราณสี แต่ว่าเวลานั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีได้มีพระพุทธบัญญัติ ว่าถึงวาระเวลาการฤดูฝนคือกลางเดือนแปด ให้บรรดาภิกษุทั้งหลายพักที่จำพรรษา ห้ามเดินไปในสถานที่อื่น เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงบัญญัติฤดูกาลแห่งการจำพรรษาฉะนั้นเวลาฤดูฝนชาวบ้านก็ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารมาก สาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าบางท่านก็ดี แต่บางท่านก็เต็มทีเพราะว่าไร้มัญญาต เดินลัดทุ่งหญ้าทุ่งนาทุ่งพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ทำให้ต้นข้าวต้นพืชเขาเสีย ต่อมาเมื่อมีคนตำหนิว่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไร้มัญญาตปราศจากความดี ทำลายทรัพย์สินเหล่านี้ของเขาให้สิ้นไปเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้ทรงบัญญัตินับว่าตั้งแต่ต้นฤดูฝนคือกลางเดือนแปดเป็นต้นไป ให้บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจำพรรษาสิ้นเวลา3 เดือนถึงกลางเดือน11 เวลานั้นภิกษุชาวปาถา30 รูปก็จะเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินมาระหว่างทางไม่ทันจะถึงก็ปรากฏถึงกลางเดือน 8พอดี จึงต้องจำพรรษาตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงอนุมัติคือการจำพรรษาก็หมายความว่าจำพรรษาที่บ้านเพื่อนก็ได้ บ้านร้างก็ได้บ้านว่างก็ได้ในป่าช้าก็ได้ในป่าชัดก็ได้ในโพรงไม้ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นพอเป็นที่กันฝนได้ การมาออกพรรษาภิกษุ3 รูปทั้ง30 รูปทั้งหลายเหล่านั้นไซก็ตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ก็ลองคิดกันดูว่าแรมค่ำ 1 เดือน 11เป็นเวลาที่น้ำค้างยังตกอยู่มากเปียกยอดหญ้าและใบไม้ น้ำฝนทั้งหลายก็ยังไม่สิ้นไปเหตุฉะนั้นพระชาวภิกษุชาวปาถาทั้งหลายไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร เวลานั้นพระพุทธเจ้าก็ยังทรงบัญญัติว่าพระต้องมีผ้าแค่3 ผืน นั่นคือสบง1 ตัวจีวร1 ตัวสังฆติ1 ตัว มีผ้าเกินก็คือผ้าอังสะอีก1 ผืนเป็นผ้าซับในกระรัดพระคตเอว มีนอกจากนั้นไปไม่ได้ มันเหตุฉะนั้นบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายในเวลานั้นจึงได้มีผ้าจำกัด เวลาที่จะเดินไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ก็ต้องผ่านใบหญ้าใบไม้ที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนและน้ำค้าง สบงจีวรของท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็เปียกชุ่มโชกไปในระหว่างทาง พอไปถึงเมืองสาเกตเวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ ท่านจบแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายยิ่งพากันเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมครู ก็ต้องเข้าไปทั้งที่เปียกๆเพราะมันไม่มีผ้าจะผลัด เมื่อเข้าไปแล้วถวายนมัสการองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค <coughs> แล้วก็นั่งอยู่ เวลานั้นนางวิสาขาวเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมครูอยู่พอดี ก็เห็นบรรดาภิกษุชาวปาถา30 รูปนี้มีผ้าสบงจีวรเปียกโชกไปอย่างนั้น จึงได้กราบทูลขอพรในองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ต่อแต่นี้ไปข้าพระพุทธเจ้าขอประทานพรในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าฤดูกาลหลังจากออกการพรรษาแล้วขอบรรดาประชาชนทั้งหลายมีโอกาสถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้สดับอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงอนุมัติ และก็ทรงประกาศให้บรรดาประชาชนถวายผ้าพระกฐินทาน แก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาสในอาวาสนั้นได้ นี่เป็นว่าต้นเหตุแห่งการทอดผ้าพระกฐินทานในศาสนานี้ก็มีนางวิสาขาเป็นคนแรก สำหรับอานิสงส์คุณบุญญาราศีในการถวายผ้าพระกฐินทานนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ ทรงตรัสว่ามีอานิสงส์มากเป็นกรณีพิเศษ คนถวายผ้าพระกฐินทานได้ร่วมในการถวายกฐินทานครั้งหนึ่ง จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ จะปรารถนาเป็นอัครสาวกก็เป็นได้ จะปรารถนาพระนิพพานซึ่งเป็นอรหันต์ปกติก็เป็นได้ แต่ยิ่งกว่านั้นไซก่อนที่บรรดา ผลทั้งหลายเหล่านั้นคือความเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพระอัครสาวกก็ดี หรือว่าเป็นอรหันตสาวกก็ดีจะมาถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า ในขณะที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะมีบารมียังไม่สูงดี ยังไม่พอที่จะบรรลุมรรคผลได้ อานิสงส์กฐินทานยังให้ผลตามนี้กล่าวคือในอันดับแรก เมื่อตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็จะลงมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชปกครอง ประเทศทั่วโลกมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต500ชาติ เมื่อบุญแห่งความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิ้นไปบุญก็หย่อนลงมาจะเป็นพระมหากษัตริย์500ชาติ หลังจากนั้นมาเมื่อบุญแห่งความเป็นกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ได้หมดไปก็จะมาเป็นมหาเศรษฐี500ชาติ บุญแห่งความเป็นมหาเศรษฐีสิ้นไปก็จะมาเป็นอนุเศรษฐี500ชาติ บุญแห่งความเป็นอนุเศรษฐีพ้นไปก็จะเป็นกหบดี500ชาติ รวมความแล้วองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถตรัสว่าคนที่ทอดผ้าพระกฐินทานครั้งหนึ่งก็ดี หรือว่าร่วมในการทอดผ้าพระกฐินทานครั้งหนึ่งก็ดีบุญบารมีส่วนนี้ยังไม่ทันจะหมดก็ปรากฏว่าท่านเจ้าของทานไปนิพพานก่อน การเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสจึงตรัสแล้วจึงได้กล่าวว่าเราเทศคราวนี้ เทศตามนัยยะที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดามีนามว่าพระปทุมมนุตระเทศในคราวนั้น พระที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาเทศคราวนั้นตถาคตก็รับรองว่าอานิสงส์เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีจึงได้นำเรื่องราวอดีตนิทาน เป็นอัตโนบุพกรรมกล่าวคือเป็นกรรมของพระองค์มาทรงตรัส ตอนนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถอยหลังจากกัปนี้ไป91กัปถ้านับกัปนี้ด้วยมันก็เป็น92ยังมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงอุบัติขึ้นในโลกมีนามว่าพระปทุมมุตตระ เวลานั้นพระปทุมมุตตระได้แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์กฐินตามที่กล่าวมาแล้ว ขณะนั้นเองปรากฏว่ามีทุกตะมหาทุกตะท่านหนึ่งคำว่ามหาทุกตะนี่จนมาก เป็นทาสของท่านคหบดี ได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินสีนั่งอยู่ท้ายบริษัท ฟังเทศน์ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคเทศ ท่านเทศตามนัยยะเมื่อกี้นี้เมื่อฟังจบก็รู้สึกดีใจ ว่าอานิสงส์กฐินนี้มากมายเหลือเกิน แต่ว่าเราอยากจะทอดกฐินเราก็เป็นทาสของเขาเงินสักบาทหรือเงินสักสลึงนั่นก็ไม่มี ไอ้เครื่องแต่งกายของเรานี้มันก็แสนจะขาดมันก็แสนจะเก่า <coughs> คิดว่าเราจะทำยังไงเล่าจึงได้มีโอกาสทอดกฐินแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นอกจากจะเป็นเจ้าภาพแล้วถ้าหากมีการช่วยในการทอดกฐินเราก็มีอานิสงส์เหมือนกัน ซึ่งองค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าถึงแม้ว่าจะช่วยในการทอดกฐินจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นพระกสาวกก็ได้เป็นมหาสาวกก็ได้ปกติสาวกก็ได้ และนอกจากนั้นไซยังได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นกษัตริย์เป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีคหบดี ถ้ากระไรก็ดีเราจะชวนนายของเราทอดกฐิน เมื่อดำริอย่างนี้แล้วมาฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจบชาวบ้านเขากลับท่านก็กลับเหมือนกันท่านมหาทุกตะ กลับมาก็ชวนนายทอดกฐินพูดถึงอานิสงส์ให้ฟัง นายฟังแล้วก็ดีใจว่าเออโนหนอ อานิสงส์กฐินทานนี่มีอานิสงส์มากการถวายก็ไม่ยาก จะมีผ้าจีวรผืนหนึ่งหรือว่าสบงผืนหนึ่งหรือสังฆติผืนหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จะถวายท่านไกลก็ได้ถวายมากก็ได้ถวายน้อยก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน ฉะนั้นท่านนายได้กล่าวว่า มหาทุกตะ หรือโพปริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ถ้ากระไรก็ดีทรัพย์สินของเรานี่มีอยู่ แต่ว่าการทอดกฐินเป็นของใหม่เราไม่มีความเข้าใจ ถ้าเธอใจทอดกฐินทานก็จะเป็นผู้จัดการในการทอดกฐินนี้ก็แล้วกัน ท่านมหาทุกตะก็จัดการทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีอะไรบ้าง นอกจากนั้นของที่เกินออกไปจัดเป็นของบริวารเจ้านายจะทำก็ตามใจทุกอย่างมีภารกิจทุกประการ เมื่อจัดครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงวันจะทอดกฐิน ให้กับมานั่งคิดว่าไอ้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี่เป็นของนายแต่ผู้เดียว เรามีหน้าที่ในการจัดแต่ไม่มีส่วนในทานแม้แต่น้อยหนึ่งเลย จึงได้เข้าไปในป่าเปลื้องเครื่องแต่งตัวออกถอดเสื้อออกเอากางเกงออก กลัดใบไม้แล้วก็นุ่งใบไม้ห่มใบไม้แทน เข้าไปในร้านตลาด ไปเอาเสื้อกับกางเกงที่เข้าไปบอกกับเจ้าของร้านตลาดว่าไอ้เสื้อเก่าๆกางเกงเก่าๆของฉันนี่ มันจะแลกของอะไรได้บ้างหนอในร้านนี้เอาอะไรก็ได้ฉันต้องการแม้แต่อย่างเดียวที่ท่านจะพึงให้ได้ เจ้าของร้านมานั่งพิจารณาว่าไอ้ผ้าเก่าๆเสื้อเก่าๆมันก็เปื่อยแล้วจะไปเทียบกับอะไรมันก็ไม่ได้สักอย่าง ก็เลยตัดสินใจให้ได้ไปหนึ่งกลุ่มให้เข็มไปหนึ่งเล่ม แล้วก็บอกว่าเสื้อกับผ้าของท่านนี้ละความจริงราคามันไม่เท่ากับเข็มหนึ่งเล่มได้หนึ่งกลุ่ม แต่ว่าในฐานะที่ท่านจะไปทำบุญเราขอตัดสินใจให้ ท่านได้เท่านั้นท่านก็ดีใจเจ้าก็ได้หนึ่งกลุ่มแล้วก็เข็มหนึ่งเล่ม เอามาร่วมในการทอดผ้าพระกฐินกทานกับเจ้านาย เมื่อทอดผ้าพระกฐินเสร็จแล้วใช้องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าก็ทรงโมทนา กล่าวถึงอานิสงส์เมื่อกี้นี้เป็นเหตุ เมื่อสมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวจบ คนทั้งหลายก็กลับกันหมด ท่านมหาทุกตะก็คลานเข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าองค์ทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ ได้กล่าวคำมโนปณิธานตั้งความปรารถนาว่าด้วยสนได้อานิสงส์บุญบารมีที่ข้าพระพุทธเจ้า มีหน้าที่ขวนขวายในการจัดงานทอดพระกฐินทานก็ดี และข้าพระพุทธเจ้าสละเสื้อผ้าเป็นสมบัติชั้นชิ้นสุดท้ายที่ข้าพระพุทธเจ้ามี เป็นแรกก็ได้กลุ่มหนึ่งก็เข็มหนึ่งเล่มเข้ามาร่วมในการกฐิน ขออานิสังสคุณบุญญาราศีอันนี้จงบันดลบันดาลให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อท่านมหาทุกตะตั้งมโนวิญญาณปรารถนาอย่างนั้นแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงพระนามพระปทุมุตตระ ก็ทรงพิจารณาดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่ามหาทุกตะคนนี้ปรารถนาพระโพธิญาณ อยากจะทราบว่าความมโนปณิธานปรารถนาของเธอจะสำเร็จผลหรือไม่ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงทราบ ว่าหลังจากนี้ไปต่อไป91 กัป มหาทุกตะองค์นี้จะไปเกิดเป็นลูกกษัตริย์ที่กรุงกบิลพัสมหานคร จอมบพิตรอดิศรจะให้นามว่าสิทธัตถราชกุมาร หลังจากนั้นแล้วจะออกบำเพ็ญมหาภิเนษกรมจะได้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสมณโคดม เมื่อทรงทราบดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ ก็ทรงประกาศคำพยากรณ์ให้ทราบท่านมหาทุกตะก็ดีใจ กลับมาที่บ้านหลังจากนั้นไซท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีตามกำลังจะพึงมี โดยในว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ของท่านไม่มี ท่านเป็นทาสเขาแต่อานิสงส์ที่พาเจ้านายไปทอดผ้าเพื่อกฐินทาน แต่อานิสงส์ที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพยากรณ์ว่าท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้ามีพระนามพระสมณะโคดม จากนี้ไป91 กัปเหตุนี้ เป็นเหตุให้เจ้านายมีความยินดีจึงได้กล่าวว่ามหาทุกตะ ความดีในการทอดอานิสผ้าอานิสังท่าผ้าพระกฐินทาน และพร้อมด้วยเครื่องบริวารที่เราจะได้โดยมากซึ่งเป็นอานิสงส์ ซึ่งสมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าต่อไปนี้ไป ถ้าเราปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็ได้พระอัครสาวกก็ได้ปกติสาวกก็ได้ แต่เวลาใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ในกาลข้างหน้าบุญบารมีนั้นยังไม่เต็มเราสามารถจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ถึง500 ชาติ จะเป็นพระมหากษัตริย์ได้500 ชาติเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นกาบดี500 ชาติ และเป็นอนุเศรษฐี500 ชาติแต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ก็ยังทรงตรัสว่าอานิสงส์ทั้งหลายเหล่านี้ยังได้ยังไม่หมดก็ปรากฏว่าคนผู้เป็นเจ้าของกฐินและผู้ติดตามกฐิน จะไปพระนิพพานก่อนอาศัยที่ความดีที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงเทศน์ และก็เธอก็ได้แนะนำเราให้ปฏิบัติความดีที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อน ฉะนั้นความดีอันนี้มหาทุกตะ เราขอปล่อยท่านจากความเป็นทาสคือนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเจ้าจงเป็นไทย ไม่ต้องเป็นทาสต่อไปและเราจะให้บ้านส่วยของเรา100บ้านเป็นที่เก็บส่วยขึ้นทำมาหากิน ให้ข้าทาสหญิงชายช้างม้าวัวควายพอสมควรแก่ฐานะ รวมความนับแต่เวลานั้นมาท่านมหาทุกตะก็พ้นจากความเป็นมหาทุกตะเป็นข้าบดีคนหนึ่ง อยู่ในฐานะข้าบดีมีเงินกินเงินใช้พอสมควรแก่ฐานะ หลังจากนั้นมาท่านก็บำเพ็ญกุศลจัญญาสัมมาปฏิบัติเมื่อสิ้นอายุไข เจ้านายของท่านก็ตายเจ้านายของท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีความสุข สำหรับท่านมหาทุกตะนั้นเคยบำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณมาก่อน และในตอนนี้องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าบารมีเข้าขั้นเริ่มต้นปรมัตถบารมี เหตุฉะนั้นมหาทุกตะคนนี้มาตายจากความเป็นคนจึงไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตมีความสุข หลังจากนั้นมาเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามพระกุกุสันโธพระโคนาคมพระพุทธกัสสปพระมนา พระพุทธกัสสปสามองค์เป็นต้น อุบัติขึ้นมาในโลกแล้วก็ปรากฏว่าท่านมหาทุกตะที่เป็นสันตุติสะเทพบุตร ก็ลงมาเกิดเป็นดาบสทุกสมัย นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เห็นว่ากลับเป็นการมีพระพุทธเจ้านั้นหายาก คือถอยหลังจากกลับนี้ไป91กลับก็เป็นกลับที่92มีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมมุตระอุบัติขึ้นในสมัยนั้น สำหรับพระปทุมมุตระก็ดีพระวิปัสสีทศพลก็ดีดูว่าจะเป็นกลับเดียวกัน กลับนั้นจะมีพระพุทธเจ้าเพียงแค่สององค์ และก็ต้องเว้นระยะมาถึง90 กัป ไม่มีพระพุทธเจ้าเลย แล้วก็มีมากลับที่92นี้ถ้าไม่กลับที่91จะนับกลับโน้นด้วยก็เป็น92สำหรับ92กลับนี้ปรากฏว่ามีพระพุทธเจ้าถึง10องค์ ฉะนั้นบุคคลที่เกิดมาแล้วในโลกนี้กลับใดก็ดี ถ้าเจอพระพุทธเจ้าก็ดีเจอศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ตาม ถ้าไม่สามารถจะทำตนให้พ้นจากอบายภูมิได้ ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีกรรมหนัก เพราะว่าไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะมีทุกๆกัป นับกันไม่ยากเห็นว่ากลับนี้ไปถอยหลังไป91กลับเป็นกลับที่92มีพระพุทธเจ้าสององค์ และก็เว้นมาอย่างว่างจริงๆที่เป็นสุญญกัป90กัป แล้วจึงจะมีพระพุทธเจ้ากัปนี้ถึง10 องค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าที่มีมากที่สุดในอดีตถึงปัจจุบัน ก็มีกัปนี้เท่านั้นที่มีพระพุทธเจ้าถึง10 องค์ ถ้ากัปนี้ถ้าบุคคลผู้ใดเกิดในกัปนี้ตายแล้วยังไปอบายภูมิก็มีหวัง ว่าอีกหลายอสงไขยกัปที่กลับขึ้นมาเกิดเป็นคน เพราะว่าคนนั้นมีกำลังใจเป็นอกุศลเกินกว่าที่จะนับที่ประมาณ เพราะต้นกัปนี้องค์สมเด็จพระจิตตมารบรมศาสดาสมภนามกุกุสันโธเกิดขึ้นมาอุบัติขึ้นมาหนึ่งองค์ ก็เทศสอนพุทธบริษัทตามสมควรนับเวลาเป็นหมื่นปี หรือว่าท่านจะเทศสอนทั้ง20,000 ปี แล้วก็นิพพาน ต่อมาพระพุทธโคนาคมก็ทรงอุบัติขึ้นทรงสอนบรรดาพุทธบริษัทประมาณ20,000 ปีเหมือนกันแล้วก็นิพพาน มาสมัยสมเด็จพระพุทธกัสสปก็ทรงสอนพุทธบริษัท10,000 ปีแล้วก็นิพพาน ในเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทั้งสามพระองค์สอนขนาดนี้คนยังเอาดีไม่ได้ ก็ไม่มีใครจะได้ดีต่อไป ต่อมาในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาองค์นี้อุบัติขึ้น สอนบรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่45 ปี และก็ทรงตั้งพระศาสนาไว้นี้ 5,000 ปี เวลานี้พระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์แบบ การประกาศตั้งพระศาสนาไว้ 5,000 ปีพระองค์ทรงมีความหมายว่าพันปีต้นพันปีที่หนึ่ง จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยปริสัมมิทายาน พันปีที่สองจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยเตวิชละพิญโยคือพิญญาหก พันปีที่สามเวลานี้จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยวิชาสาม และพันปีที่สี่จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยสุขวิปัสสโก พันปีที่ห้าจะมีพระอริยเจ้ามากไปด้วย อนาคามี เป็นนั้นว่าทั้ง 5,000 ปีนี้ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงประกาศพระศาสนาไว้ไม่ไร้ผล คำว่ามากก็หมายว่าพวกนั้นมากพวกอื่นยังมีอยู่ อย่างสมัยนี้ท่านบอกมากไปด้วยอรหันต์มีวิชาสาม แต่ว่าปริสัมมิทายานก็ดีปัญญาหกก็ดีสุขปัสสโกก็ดีก็ยังมีอยู่ เมื่อถอยหลังไปจากพันจากนี้เป็นพันปีที่สี่ จะมากไปด้วยสุขปัสสโกก็แสดงว่านั่นมากแต่ว่าส่วนน้อย ก็ยังมีตั้งแต่ปริสัมมิทายานในปัญญาหกวิชาสามท่านยังมีอยู่ เมื่อพันปีที่ห้าเข้ามาถึง ท่านไม่กล่าวว่ามากด้วยอรหันต์กล่าวได้ว่าด้วยอนาคามีแต่อรหันต์ทั้งสี่เหล่าก็ยังมีอยู่ เป็นนั้นว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูเวลานี้ยังสมบูรณ์บริบูรณ์เพราะยังมีพระอริยเจ้า ถ้าบุคคลที่เกิดมาทันศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังบำเพ็ญตนประกอบด้วยอกุศลลงอบายภูมิ ถ้าพ้นจากกัปนี้แล้วอีกกี่กัปยังมีพระพุทธเจ้าใหม่ก็ถือว่ากรรมของท่านหนักผู้นั้นไม่สามารถจะช่วยได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ในปักนี้เห็นว่าเป็นปักแห่งการทอดกฐิน ทอดพระกฐินทานจึงได้นำมาเรื่องราวแห่งอานิสงส์การทอดพระกฐินทานโดยย่อมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัท มองดูเวลาเห็นว่าหมดพอดีในที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ จงขอจงดลบันดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามา ในปุญญาภิกถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้